บอกว่าเพื่อนคนนี้อ่ะขอให้เราใส่ ไอ ดี ของเพื่อนคนนี้ไปได้เลยจ้า เดี๋ยวใส่ให้เนาะ อันนี้คือจด ไอ ดี ไว้แล้ว จำ ไอ ดี ยากมากๆ เดี๋ยวเข้าไปใน Instagram ก่อนเลยนะ ก็ ไอ ดี ก็สองสี่หนึ่งหกห้าศูนย์เจ็ดสองแปดสามแปดห้าสาม ไอ ดี นี้ใช่ไหม ไม่รู้นะคะว่าใช่ ไอ ดี นี้หรือ เปล่าเปล่านะคะ หรือเปล่านะคะนะคะทุกคน ใครขอไอเดียอะไรมานะคะ เดี๋ยวจะ ใส่ให้หมดเลยนะ ไม่ก็จะมาแจกบ้านด้วยก็ได้ค่ะ ค่ะจะไปใส่ดีกันเลยค่ะ ไม่รู้นะคะว่าจะใส่ ไอ ดี ได้หรือเปล่า เพราะว่าโทรศัพท์เราไม่รู้เป็นอะไรแล้วนะคะ ใส่ ไอ ดี ไม่ค่อยจะได้ เออทุกคนคะ เอิมเธอคะ พอดีว่า มันไม่มี ไอ ดี อ่ะ เธอ คือเราทำยังไงดีอ่ะ ไม่มี ไอ ดี ให้เหรอ ทำยังไงดีมันอ่านว่าอะไรอ่านไม่ถูกต้องมาเป็นอะไรผัดทรงผัดตรา ข้อผิดพลาดไม่พบเข้า น้องเอิ่มเธอพอดีว่า เธอ เธอปลอมไอดีมาหรือเปล่า เราก็เขียนไม่ได้ ฮะ เออก็ถูกแล้วเบอร์ เธอปลอมไอดีมาหรือเปล่าเราเขียนไอดีไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็โอเคนะคะ นี่สาวเราขอไม่เขียนแล้วนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าเอิ่ม เราขอไม่เขียนแล้วนะสาว เพราะว่าเราก็แบบอัดให้แล้วเนาะ